เอาครับผมมาถึง quest นี้นะฮะ quest ของอ่าเสียงเรียกร้องของเชิญจากเห็ดอ่าทึมแสงนะฮะ น่าจะอ่านว่าทึบแสงนะครับผมแต่อ่าคนแปลจะแปลผิดฮะน่าจะเป็นเห็ดทึบแสงนะเพราะเรามานี่ปั๊บเราก็แบ่งแสงสว่างให้กับเห็ดฮะเห็ดก็จะเรืองแสงแบบเป็นหลอดนีออนนี้เลย โอเคครับผมหลังจากเสร็จนั้นเราก็จะมีการแบบกำจัดกลิ่นอายอันชั่วร้ายนะฮะเราก็กลับมาข้างหลังเพื่อมาเก็บพวกแสงนะผม เพื่อให้แสงเราเต็มนะครับผมเต็มหลอดไว้แล้วก็เราก็จะมาเคลียร์นะฮะเดินมาเคลียร์ไอ้พวก เนี่ย พวกเนื้องอกนะฮะ เนื้องอกพวกนี้ก็จะอยู่อ่าบริเวณต่างๆของอ่า ของเห็ดนะครับผมแล้วก็เดินไปเรื่อยนะฮะ เรามาถึงจุดที่สองนะจุดที่สองก็อยู่จากอ่าจุดแรกนะฮะแค่ตรงข้างหน้านั่นเองเห็นไหมดูเมาส์ผมนะดูเมาส์ผมเนี่ยจุดแรกตรงนั้นแล้วก็เดินมานี้นะฮะ เนี่ยเราก็ไปชำระต่อ ล้างมันทิ้งไปครับผมพอล้างเสร็จ เราก็จะเดินผ่านให้มันเสียเวลาครับผมแล้วก็ดูดเห็ดดูดแร่ต่อเลยคือคือแบบนี้ดูดแร่ได้เยอะมากนะฮะรู้สึกมันจะ drop ทีละสามทีละสามบ่อยนะครับผมแล้วก็อ่านต่อไปเลย โอเคข้างหน้านะฮะใกล้ๆไม่ต้องตัดครับผมไปเลย ก็กำจัดกลิ่นอายชั่วร้ายรอบๆด้านออกไปนะฮะก็จะเป็นพวกนี้แหละที่เป็นกลิ่นอายนะ โหนี่อยู่เยอะเลยนะ เราโดนกินไปอ่าจุดหนึ่งด้วยนะฮะโอเคโอเค ผมลืมดูข้างๆนะครับผมก็คือตอนนี้เราไปชำระเสร็จแล้วฮะสามที่นะฮะถ้าดูตามแผนที่ก็คือเนี่ยฮะไล่ไปอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอยู่อย่างงี้เลยเนี่ยเป็นตัวรูปยิ้มนะฮะรูปตัวซีก็ได้ยิ้มก็ได้แล้วแต่คนจะจินตนาการนะครับผม ก็เราจะเข้ากลับไปหาเห็ดเรืองแสงเราเดิมนะฮะ โอเคครับผมก็ เห็ดก็จะสว่างขึ้น <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ เอาละครับโอเคครับผม หลังจากที่เรามาถึง quest เห็ดเรืองแสงนะฮะเราก็จะทำการอ่าแบ่งเติมพลังงานใส่เห็ดนะครับผมให้เห็ดมันอ่ากลายเป็นหลอดนีออนนะฮะ แล้วหลังจากที่เห็ดมันเรืองแสงแล้วเห็ดมันจะให้เราไปกำจัดพวกแบบกลิ่นอายชั่วร้ายรอบๆตัวมันนะฮะแล้วก็หลังจากที่เรากำจัด อ่าพวก อ่ากลิ่นอายชั่วร้ายในสามจุดใกล้ๆเห็ดเรืองแสงยักษ์แล้วมันจะให้เราเดินมานะครับผม ให้เราเดินมาหานะเดินเลียบตามแม่น้ำไปเพื่อค้นหาต้นตอของกลิ่นอาย อันชั่วร้ายนะครับผมก็คืออยู่บริเวณประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เดินไปครับผม ปล่อยไปครับผมพวกนี้ไม่มีผลกับ quest เรา อย่าไปแวะ นะฮะเห็นไหม เห็นอาบิที่มันอ่าเต้นเต้โศกอยู่ข้างหน้าไหมฮะนั่นแหละตัวนั้นเลยเราเข้าไปหามันนะฮะ ก็จะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อยู่นะครับผมผมก็จะเตรียมกลางโล่นะฮะโอเคเดี๋ยวดูกันเลย ดูไปพร้อมกันฮะ
律令、呪言。
โอเคครับผมใช้พร อ่าที่ได้จากมาจาก quest นะฮะ นี่ก็เป็น อันเสร็จนะผม จะตีไหมก็แล้วแต่นะฮะ
これが冒険楽しいところですね。
<laughs> ส่วนตัวผมไม่ตีนะครับผม ก็คือพวกมันไม่ตายนะเห็นไหมพอผมทำ quest นี้เสร็จมันก็ มันก็หายไปเลยพวก Abyss Mage นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต้นไม้ครับผม โอเคครับผมนะที่เราไปอ่าเดินตามเรือน้ำไปกระจัดสิ่งชั่วร้ายแล้วนะฮะ เราก็กลับมาที่เห็ดเรืองแสงนะผมเราก็คุยกับอ่า Xamaran นะผม เราอ่านอย่างนี้เรียกอย่างนี้ เห็ดจากก็น่าจะจบแล้วนะฮะ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้ว เพราะเราก็ทำมาหลายอย่างแล้ว โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จนะฮะ ก็ได้ achievement มาด้วยได้ ได้อะไรก็ไม่รู้นะผม จริงๆน่าจะมีกล่องทองแจกให้สักอันนะ <laughs> ก็โอเคผมไม่เป็นไรก็ถือว่าเสร็จไปนะฮะ ก็โอเค แล้วก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ